กินเหล้ากินเบียร์มันบ่ตายหรอกครับผม แต่ว่า โดนทิ้งอ่ะมันจะกลุ้มใจจนตายครับ กินเหล้ากินเบียร์ไปค่ำคืนนี้ กินให้ลืมคนที่มันไม่ดี กินให้ลืมคนที่มันทิ้ง นักขโมยเจ้าสมุนี่ เอ้า
กินเหล้ามันขม กินผมดีกว่าไหม
บอกเขามากินเองเขากินให้เขากินบ่ มีแต่ อยากจะบอกว่ามีแต่ตัวตะละเลงนะเว้ย
ได้หมดครับ ตอนนี้ไม่ขัดจัดได้ตลอด
หอม อย่าบอกนะว่าจะให้เขาหอมแก้มเหมือนเมื่อคืน
น้องแดงแล้วก็น้องเขียว
เบิ้งไปเบิ้งมา เบิ้งไปเบิ้งมาคือสิหมานจนเสียแดงแต่ว่า น้องไป น้องไปน้องไป น้องไป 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 หัวที่เสียแดงมากหัวที่เสียแดงมากแหละแต่ว่ามันบอกเขาขมูเขาเลยใส่เสียขาว
โอ้
อะไรนะ เสื้อขาวกอดบ้างปะไอ้ไม่ถึง กอดได้ไหม ก็ลองหอมดูถ้าไม่กลัวทัวร์ลงอ่ะ เหยียบแล้วหอมดูเอาเนี่ยเอาไปเขาไปยืนนะเอากล้าหอมมาเอาต่อหน้าคนเนี่ยเอา กล้องจับมาครับกล้องจับมาเลยครับกล้องจับมาเลยครับ กล้องจับมาใกล้ครับสูงเข้ามาสูงเข้ามาเลยครับสูงเข้ามาเลยครับ สูงเข้ามาเลยครับนี่ครับสูงเข้ามาเลยครับ สูงเข้ามาเลยครับ ไม่แน่จริงนี่หว่า ไม่แน่จริงขึ้นนอกเสือแดงมาขึ้นมา
น้องเสื้อแดงเขายังไม่กลัวเลย
ฮะ บอกทางที่ดีเมื่อกี้ไปไม่โดนแต่กลุ่มนี้มึงอย่าไปนะ อาจจะโดน อย่าไปอันนี้กล้าจริง กลุ่มนี้ก็อย่าไปอันนี้ เราเข้าปากองค์ปากเขาสิงซุ่มนี่ โอ้โห อ่ะเก็บเรื่องน้องเสื้อแดงเมื่อคืนไว้ก่อน เชื่อว่าน้องเขาจะอยู่ในความทรงจำของทุกคน เขาหอมมองไหนเมื่อคืนเอาบอกเนี่ย มองไหนครับ
น้องเขายังไม่หอมครับ
ได้
แต่
แบบน้องเขาสุดสักหน่อยว่าสุดแบบดมสุดเลยสิไหม
น้องเขาแค่จะจับคอผมปุ๊บ
เออ อันนี้คือปลายหรือว่าน้องเมื่อกี้ท่าเมื่อกี้
น้องเขา เป็นพยานด้วยเหรอ
เอาตรงนั้น ผมเห็นเมื่อคืนปั๊บ
เชื่อไหม
กูยังกอกลับไปดู กูยังกอกลับไปดูมันหอมหรือยังวะกอกลับไปดูมันหอมหรือยังวะ
พอกลับไปดู
อ่ะ ผมรีกลับไปดูครับผมรีกลับไปดูครับ
Replay replay replay
รีเพย์กลับไปดูคือมันช่วงน้องเสื้อแดงมากับเพื่อนสักคนนี่แหละปั๊บแล้วหอมปั๊บ แล้วผมเอาไปใส่ slow นะใส่ slow ปั๊บ
โอ้โห
หรือคุณจะเถียงผมว่าเมื่อคืนคุณไม่ได้ทำแบบนี้
คือ
เอาผมทำถูกไหมเอาผมทำเมื่อกี้ถูกไหมเอา
เอ้า คือถ้าพูดในความเป็นจริง
หยุด
อะไร
เสียงหายใจน้องก็ตุ๊ดตุ๊ดเฮ้ยทั่ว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  นั่นแหละไม่ต้องไปด่าน้องเขาหรอกครับ
เราเล่น เราเล่นแต่ผมตกใจผมตกใจผมตกใจ เพราะว่า ตั้งแต่ เราอยู่บนเวทีขึ้นมา เราไม่เคยมีประสบการณ์แบบนี้ขึ้นมาเลย
โอ้ยเยอะอยู่เยอะอยู่
เยอะอยู่ที่เวที
มึงจำเจ๊เสือแดงมันอะไรบอ
เสื้อแดงเข้ารอบช่วงนี้เสื้อแดงเข้ารอบ
ฮะ เจ๊เสือแดงนั่นรอบนั่นน่ะ
เอาแสดงขึ้นกันเตี่ย
เอาก็เสือแดง เสื้อแดงตัวที่เอาติ๊บมาให้20 บาทนั่น
เอาจืดได้ละ
แล้วเขาก็เอากระเป๋าแล้วมาเปิดเบิ้งนั่น สุดท้ายมาถอดเสื้อออกให้กูนะหนา
จืดได้แล้วจืดได้แล้ว
เอาพักเรื่องน้องเสื้อแดงไว้ก่อนครับ
ครับผม
แล้วก็ไม่ต้องไปด่าน้องเขาไม่ต้องไปอะไรหรอก ไปด่ามันนะเขาก็บ่เห็นบ่รู้หูน้องดอก จะบอกว่ายังดอกเอ้า
อะไรนะ
รับสมัครหาเครื่องในวันที่ต่อจากนี้ครับผม เศร้าบอกน้องเสื้อแดงเลยนะพอแล้ว
ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่ตอนนี้ข้างล่างไม่ได้พูดมึงอะพูดตอนนี้
โอ้โห คือเขาสุดเลย
สุดยังไงให้สวยที่สุด